ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเล่น Random Topic กันนะคะ คลิปในวันนี้นะคะ ไม่มีให้เลือกนะคะ เป็นคลิป Random นะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่อสารกับคุณในความรักเรื่องอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณเสมอนะ แต่ว่าคุณบางคนนะคะ ไม่สามารถที่จะรับข้อความเหล่านั้นได้ เพราะว่า เรื่องบางเรื่องนะคะ มนุษย์หลายๆคนนะคะ ก็ยึดติดกับเรื่องทางโลกมากเกินไปนะคะ จนลืมภายในจิตใจของคุณนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าต้องการที่จะให้คุณเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ดีออกไปเนาะ เพราะว่าก็อ่านตามความจริงที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ energy หน้าไพ่เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณก่อนที่ จะ นำไปตัดสินใจอะไรนะคะ ก็ขอให้ใช้สติ แล้วก็ขอให้คิดทบทวนดีๆนะคะ เพราะว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ต่างคนต่างมีความรักที่แตกต่างกัน และมีการกระทำในความรักที่แตกต่างกันนะคะ ไม่สามารถที่จะนำไปกำหนดอะไรได้นะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางหนึ่งเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ไพ่ที่คุณได้นะคะในวันนี้เนาะก็มี Chariot นะคะ แล้วก็ Eight of Swords Reverse นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณ และบอกกับคุณว่าความรักความสัมพันธ์ที่คุณต้องการอ่ะ มันสามารถที่จะมีได้และมันสามารถที่จะเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ หรือคนที่คุณต้องการจริงๆ ไม่ใช่คบแค่เพียงผ่านไปวันๆ โดยที่คุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง และเอาชีวิตของตัวเองไปผูกกับชีวิตของคนอื่นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเรียนการใช้ชีวิต การเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ เมื่อไหร่ก็ตามที่ที่เป้าหมายของคุณมันชัดเจนแล้วอะค่ะ คุณจะได้เจอกับความรักแท้ที่คุณต้องการ ความรักในแบบที่ คุณคาดหวังและคุณหวังไว้อะค่ะ คุณก็จะเจอในสิ่งนั้น แต่คุณก็ต้องเข้าใจนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการน่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดและอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังเสมอไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ด้านที่คุณชอบและด้านที่คุณไม่ชอบเสมอในสิ่งเดียวกันหรือในคนคนเดียวกัน นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วว่าคุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้เข้าใจแล้วก็ยอมรับในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการในรูปแบบของสิ่งที่เขาเป็น และตัวตนที่แท้จริงของเขาไม่ได้มองในในแง่ของสิ่งที่คุณจะได้รับจากเขาหรือว่าในแง่ของสิ่งที่เขาจะตอบโจทย์ในชีวิตคุณ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะต้องการที่จะบอกว่าให้คุณน่ะ ตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าคนที่คุณต้องการจริงๆแล้วคุณ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขกับเขาจริงๆแล้วพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันจริงๆอะเป็นคนแบบไหน นะคะเราก็รู้ก่อนนะคะว่าตัวเองเกิดมาเพื่อทำหน้าที่อะไร แล้วตัวเองอยู่ในหน้าที่นั้นหรือยังหรืออยู่ในหนทางตรงนั้นหรือยังนะคะเพราะถ้าคุณยังไม่สามารถที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณได้หรือทำหน้าที่ของคุณหรือกำลังอยู่ในระหว่างการทำหน้าที่ที่แท้จริงของคุณที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะทำนั้นนะคะความรักของคุณน่ะก็จะเป็นความรักในรูปแบบที่คุณไม่ได้ต้องการหรือว่ามันไม่ได้เป็นความรักในรูปแบบที่คุณคาดหวังและก็คาดคิดไว้ นะเพราะนั่นเพราะนั่นนะคะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังเดินผิดทางและคุณยังไม่ได้บรรลุเป้าหมายของ สิ่งที่คุณถือลงมาเกิดเพื่อที่คุณจะทำมันหรือว่าสัจจะ หรือคนบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของบทเรียนที่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ผ่านการเป็นมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณยังผ่านจุดนั้นไม่ได้ผ่านตรงนั้นไม่ได้คู่รักของคุณก็ไม่สามารถที่จะเจอได้เช่นกันนะคะคุณบางคนอาจจะคิดว่าก็ในเมื่อตอนนี้ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วฉันมีงานแล้วมีเงินแล้วฉันขาดอย่างเดียวคือเรื่องของผู้ชาย หรือเรื่องของผู้หญิงหรือเรื่องของความรักที่คุณต้องการไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศไหนก็ตามนะคะนั่นหมายความว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่ได้เรียนรู้มากพอในเรื่องของความรักหรือยังมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่คอมพลีทในด้านของจิตวิญญาณของคุณหรือในการงานของคุณหรือคุณกำลังอยู่ในเป้าหมายหรืออยู่ในสิ่งที่มันไม่ใช่ถึงแม้ว่าคุณจะสำเร็จ บนโลกมนุษย์อะค่ะแต่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องมาทำมันจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะต่อให้คุณเจอคนที่ใช่ของคุณจริงๆอะมันจะมีความรู้สึกข้างในเป็นความรู้สึกของความขาดอะเป็นความรู้สึกว่าอันนี้ยังไม่ใช่สิ่งนี้ยังไม่ใช่คนนี้ยังไม่ใช่อะค่ะ มันจะมีความรู้สึกแบบนี้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าคุณจะอยู่กับคนที่ใช่แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเหมือนมันจิตวิญญาณของคุณอะมันจำเป็นที่คุณจะต้องเติบโตไปไปในทิศทางที่มันเป็นมันเป็นตัวคุณจริงๆในรูปแบบของตัวคุณจริงๆไม่ใช่เป็นในแบบที่สังคมกะเกณฑ์พ่อแม่คุณกะเกณฑ์หรือคนรอบตัวคุณกะเกณฑ์หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดแต่มันไม่ใช่สำหรับตัวคุณแต่คุณก็ทำมันสำเร็จแล้ว อย่างนี้นะคะมันไม่ได้ถือว่าเป้าหมายของคุณสำเร็จนะเพราะเป้าหมายที่สำเร็จที่แท้จริงของคุณจริงๆก็คือสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะทำมันและเป็นมันไม่ใช่สิ่งที่คนคุณคิดว่าคุณเป็นหรือสิ่งที่คุณคิดว่าคนอื่นอยากให้เป็นแล้วมันจะมีความสุขนะคะถึงแม้ว่าคุณจะได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมาบนโลกสำเร็จบนโลกแต่คุณก็ไม่ได้สำเร็จในจิตวิญญาณของคุณคุณจะต้องลงมาเกิดใหม่แล้วเรียนรู้ใหม่ อ่ะคุณคิดดูตั้งแต่คุณเกิดมา คุณพบเจออะไรบ้างที่มันมีความสุขอะ นั่นแหละค่ะ คุณคุณลองคิดดูดีๆนะคะว่าคุณอยากจะเกิดมาเจออะไรซ้ำๆซ้ำๆแบบนั้นหรือเปล่าเพราะคุณจะต้องเกิดมาซ้ำๆค่ะบทเรียนนี้บทเรียนเดิมเลยค่ะซ้ำๆเหมือนกับที่คุณเกิดมาเลย นะคะถ้าคุณยังไม่ได้เรียนรู้หรือถ้าคุณยังไม่ได้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ซ้ำๆซากๆก็จนกว่าคุณจะเข้าใจแล้วก็เรียนรู้มันจริงๆนะคะแต่ว่าในทุกๆภพทุกๆชาติและทุกๆครั้งที่คุณเกิดอ่ะไม่ว่าคุณจะเกิดมาเป็นอะไรอ่ะคุณจะไม่สามารถที่จะจำอดีตของคุณได้ถ้า คุณไม่มีพันธสัญญาหรือไม่ได้ทำหน้าที่ของคุณ นะคะคุณจะไม่สามารถจำตัวตนที่แท้จริงของคุณได้เลย แล้วคุณก็จะเคว้งคว้าหาหาเท่าไหร่บางทีก็หาไม่เจอ ต่อให้มีคนมากมายนะคะแบบอันนู้นคือเป้าหมายไอ้นี่คือเป้าหมายนั่นคือเป้าหมายแต่มันไม่ใช่ชีวิตคุณมันไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตคุณอะต่อให้คุณทำตามไอ้นั่นเป้าหมายของคนนั้นคนนี้สำเร็จอะ คุณก็ไม่มีวันที่จะ เอ่อหลุดออกไปจากระบบโลกนี้ได้แล้วก็ไม่มีวันที่จะได้พบเจอความรักที่แท้จริงได้ถ้าคุณยังไม่ปรับ จิตวิญญาณของคุณให้อยู่ในระดับที่สูงกว่านี้นะคะเพราะคุณบางคนนะคะโลกมนุษย์นะคะคุณต้องเข้าใจว่ามันมีมันมีความหลากหลายอะของของดวงจิตดวงวิญญาณและหลากหลายของคลื่นความถี่มีทั้งคลื่นความถี่ที่สูงแล้วก็คลื่นความถี่ระดับกลางระดับต่ำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ แต่ละอย่างแต่ละสิ่งอะค่ะที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์อะค่ะมันไม่ได้เหมาะสมกับคลื่นความถี่นั้นๆเช่น บางสิ่งบางอย่างเหมาะกับคลื่นความถี่ต่ำนะคะคนที่มาจากคลื่นความถี่สูงอะพอไปทำปุ๊บนะคะร่างกายของคุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะความคิดของคุณหรือว่าจิตวิญญาณของคุณนะคะจะรู้สึกเหนื่อยจะรู้สึกท้อจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะจะรู้สึกว่ามันยากลำบากจะรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขแต่ถ้าคุณนะคะอยู่ในคลื่นความถี่ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับต่ำนะแล้วคุณไปเจอคลื่นความถี่ที่สูงอ่ะคุณจะรู้สึกหงุดหงิดไม่ชอบไม่สบายใจรู้สึกว่าแบบอยู่ด้วยแล้วมันแบบรำคาญอ่ะมันอยู่ด้วยไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะคือคลื่นความถี่ที่ไม่ใช่คลื่นความถี่ของตัวเองนะคะคุณจะต้องหาคลื่นความถี่ของตัวเองให้เจอให้อยู่อยู่ด้วยความสบายใจก่อนเมื่อมีความสบายใจหรือคลื่นความถี่ตรงกลางเรียบร้อยแล้วว่าคุณถึงจะสามารถขึ้นไปสู่ ความถี่ระดับ ระดับสูงได้นะคะ เนาะเพราะว่าอันเนี้ยนะคะเป็นการปรับจิตแล้วก็เป็นการปรับเลื่อนระดับจิตวิญญาณแล้วก็ความรักแท้ในรูปแบบของจิตวิญญาณและในรูปแบบของมนุษย์ไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ไปพร้อมกันนะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนที่เกิดมาค่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มีหน้าที่แค่มนุษย์อย่างเดียวอะ่ะมัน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 มีรูปแบบของจิตวิญญาณด้วยที่ทำงานไปด้วยกันแล้วทำงานไปพร้อมกันในร่างร่างเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ใช่คนบางคนนะคะถึงมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเพราะเขาเติบโตทางด้านจิตวิญญาณและเขารู้ว่าตัวเขาเกิดมาเพื่อทำอะไรเขารู้ว่าตัวเขาเกิดมาแล้วแบบ แล้วแบบต้องผ่านวิถีไหนเขาถึงจะสำเร็จได้ ร่างกายของเขาอะค่ะต่อให้เขาต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหนอะถ้าเขารู้อะเขาจะไม่เขาจะไม่แบบไม่มานั่งทุกข์ใจไม่มานั่งทรมานใจหรือไม่มานั่งจมกับปัญหาแล้วมาโทษอะไรแบบนั้นนะคะเขาจะ หาวิธีแล้วก็สู้ไปกับหนทางที่มันเป็นอย่างนั้น หนทางที่มันมันไปสู่สิ่งที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันจึงเป็นสิ่งที่คุณมองว่ามันง่ายคนภายนอกมองว่ามันง่ายสำหรับสำหรับเอ่อสำหรับตัวของคนคนนั้นนะคะที่ที่ตื่นรู้ในจิตวิญญาณในการใช้ชีวิตของความเป็นมนุษย์แต่กับคนที่ยังไม่ตื่นรู้อะค่ะยังไม่รู้หน้าที่ของตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาทำอะไรแล้วมันจะโอเค หรือว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาแล้วมีหน้าที่อะไรแล้วหลงทางไปในทิศทางที่แบบที่มันไม่ใช่ตัวตนของตัวเองหรือมันไม่ใช่คลื่นความถี่ของตัวเองแล้วมันทำให้ตัวเองอะค่ะที่มาจากคลื่นความถี่ที่ค่อนข้างที่จะสูงอะ drop ลงต่ำลงและดิ่งลงเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันจึงจำเป็นที่คุณที่คุณจะต้อง ปรับแล้วก็พัฒนาในสิ่งสิ่งนี้นะคะ โอเคค่ะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะบอกคุณว่า คุณน่ะ มาจากแสงสว่างนะมันมีแสงสว่างและมีคุณค่าในตัวเองเสมอเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะจงรักษาแสงสว่างในตัวเองด้วยการรักษาความดีของตัวเองหรือความความรู้สึกของตัวเองให้อยู่ในคลื่นพลังงานที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตาที่ไม่มีความโกรธไม่มีความเกลียดไม่มีความแค้นถึงแม้ว่าอะไรจะมากระทบใจคุณหรือร่างกายคุณหรือชีวิตคุณก็ตามอ่ะ บางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากนะคะที่จะทำความเข้าใจและคนบางคนก็อาจจะพูดได้ว่าไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกว่ามันดาขนาดไหนว่ามันแย่แค่ไหนนะคะ คุณก็พูดได้สิเพราะสิ่งที่คุณเจอมามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันไม่ได้แย่ขนาดเรามันไม่ได้แย่ขนาดที่คุณจะต้อง เสียทุกอย่างไป นะคะ แต่ความจริงแล้วอะค่ะทุกคนนะมีความดาร์กในตัวเองมีความสว่างในตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วต่างคนต่างเจอ เหตุการณ์ในชีวิตอะก็มีทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีเช่นกัน มันไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกค่ะที่จมอยู่ในความเศร้า แล้วมันก็ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกค่ะที่มองเห็นความเศร้า แต่มันมันคือทุกคนอะมนุษย์ทุกคนเกิดมามันต้องเจอความทุกข์ความเศร้าอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่ว่าเขาจะมองมันยังไง แล้วเขาจะจัดการมันยังไง แล้วเขาจะเริ่มต้นใหม่และใช้ชีวิตของเขายังไง เท่านั้นเอง นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวคุณอยู่ที่คุณเลือกต่อให้ต้นกำเนิดของคุณมาดี แต่จิตใจของคุณแต่ละวันแต่ละวันที่เจอเรื่องกระทบมา ไม่สามารถที่จะรักษาความมีเมตตาในจิตใจตัวเอง ไม่สามารถที่จะรักษาความรักในตัวเองได้ พลังงานของคุณก็ drop จิตของคุณก็หม่น สีของคุณก็ต่ำลง มันก็เป็นเรื่องปกติ นะคะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับคนที่กำลังหลงหรือกำลังอยู่ในจุดที่แบบ มันไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะคะ มันจำเป็นนะคะที่มันจะต้องอาศัย อาศัยการตื่นรู้ในจิตวิญญาณของคุณ คุณอย่าลืมต้นกำเนิดของตัวเอง คุณอย่าลืมว่าคุณมาจากแสงสว่าง นะคะ อย่าลืมในจุดๆนั้น แสงสว่างนะคะ ต่อให้มีความมืดเข้ามาแทรกแซงเท่าไหร่แสงสว่างที่แท้จริงจะยังคงเป็นแสงสว่าง และจะไม่เอาแสงสว่างของตัวเองไปทำร้ายผู้อื่น หรือไปชี้แนะผู้อื่นในทิศทางที่ ทำให้จิตวิญญาณเป็นสีเทา หรือดับลงเป็นสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้รักษาแสงสว่างในตัวเองเยอะๆ เพราะบนโลกมนุษย์ในตอนนี้นะคะ มันเต็มไปด้วย สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อะมันมีทั้งพลังงานที่สูงและพลังงานที่ต่ำและพลังงานสีเทา เพราะฉะนั้นแล้วคุณจำเป็นที่คุณจะต้องรู้และเลือกดีๆนะคะ ทุกคนนะคะมีสิทธิ์ที่จะเลือกถึงแม้ว่าโชคชะตาของคุณจะกำหนดมาให้มาเจอสิ่งนี้ แต่คุณก็สามารถที่จะเลือกและกำหนดได้ว่าสิ่งนี้ที่คุณเจอ คุณจะทำอะไรกับมัน คุณจะทำยังไงกับมัน และคุณจะรู้สึกยังไงกับมัน นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ต้องขอเอ่อขมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรแรงไปหรือพูดอะไรแล้วทำให้จิตใจของคุณรู้สึกแย่นะคะแนนก็ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายใครหรือไม่ได้ตั้งใจที่จะตัดสินใครนะคะแนนพูดตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเท่านั้น และตามพลังงานที่เกิดขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะแนนไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใครและแนนก็เลือกที่จะไม่ตัดสินใครว่าอะไรดีอะไรไม่ดีหรือใครดีใครไม่ดีเช่นกัน ถ้าใครอยากจะปรึกษาหรือว่าอยากจะเอ่อพูดคุยนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดไลน์ สามสามสาม นะคะ ปรึกษาฟรีไม่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่รับนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย